Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพ่อเอ็มพาออมเล็ตมาออมเล็ตลืมตาก่อนยังไม่ถึงลืมตาก่อนวันนี้นะครับพ่อเอ็มพาออมเล็ตมาดูบ้านใหม่นะครับซึ่งเราจะเลี้ยงหมาได้เยอะมากออมเล็ตอยากเลี้ยงกี่ตัว
อยากเลี้ยงหนึ่งแสน
หนึ่งแสนตัวไม่ได้หรอกเอาสักกี่ตัวดี
ยี่สิบ
ยี่สิบตัวแล้วแมวอ่ะ
แมวแมวยี่สิบ
แมวยี่สิบตัวหมายี่สิบตัวนะน่าจะกัดกันตาย <laughs> โอเคนะเดี๋ยวออมเล็ตปิดตาก่อนพ่อเอ็มจะพาไปดูบ้านใหม่ออมเล็ตนะอ่ะปิดตาไว้นะห้ามลืมตานะห้ามโกงนะไปครับเดี๋ยวพ่อเอ็มจะพาไปดูบ้านใหม่ออมเล็ตนะ นี่อ่ะปิดตาไว้ปิดตาไว้ปิดตาไว้ นี่นี่นี่บ้านใหม่ออมเล็ตนะครับ
ทำไมถึงมีเพลงนี้
มูลค่าร้อยล้านนะครับบาย นี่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 คือบ้านใหม่ออมเล็ตนะครับออมเล็ตหลับตาก่อนนะ นี่ ออมเล็ตลืมตาได้ เห็นไหม นี่บ้านใหม่ออมเล็ตนะครับนี่มูลค่าหนึ่งร้อยล้านนะครับนี่เข้าไปดูในสวนนี่มีสวนด้วยเห็นไหมตรงนี้เลี้ยงเป็ดไว้ด้วยนะเห็นไหมเป็ดปลอมเนี่ยต่อไปเรามีที่แล้วต่อไปไปซื้อหมากันนะแล้วก็จะวิ่งเล่นได้ทั่วนะรู้ไหมเอ๊มีสวนด้วยเห็นไหม นี่
ยีราฟ
โอ้โหนี่พ่อเอ็มแต่งสวนไว้ให้อย่างดีเลยเห็นไหม
เพราะเอ็มใช้เงินกี่บาท
ใช้เงินร้อยล้านเลย ไปไปเดินต่อเดินต่อพ่อเอ็มรวยมาก พ่อเอ็มเป็นสุลต่านนะครับผมพ่อเอ็มรวยสุดๆนี่เดินไปเลยนี่นี่ตรงนี้ก็ทำเป็นมุมให้ถ่ายรูปนะเราไปดูบ้านของเราไหม นี่เดินไปเนี่ยเราจะเลี้ยงหมากี่ตัวให้หมาวิ่งให้หมาวิ่งเล่นได้หมดเลยนะ
เอายี่สิบตัวเอาแมวหนึ่งตัว
นี่ เอาหมาพันธุ์อะไรหมาพันธุ์อะไร
ปอมปอม
หมาพันธุ์ปอมนะนี่นี่พ่อเอ็มก็ซื้อซื้อสิงโตมาเลี้ยงด้วยนะ
สองสิบตัว
เดี๋ยวตอนดึกออมเล็ตก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้เนี่ยพ่อเอ็มก็ทำเป็นสวนไว้ให้ออมเล็ตนั่งเล่นนี่เห็นไหม นี่นี่เห็นไหมเข้าไปนั่งเล่นสิ เป็นไงไหมครับบ้าน บ้านช่อง Omelet Kids Club เจ๋งไหมล่ะฮะ มาเดินเดินพาเดินเดินทัวร์ต่อมาดูตรงนี้ต่อเร็ว พาไปดูบ้านเรานี่บ้านของเรานี่มีสองชั้นนะมีดาดฟ้าด้วยนี่ นี่เห็นไหมพ่อเอ็มเปิดต่อลำโพงไว้เปิดเพลงให้ออมเล็ตด้วยเนี่ย นี่ออมเล็ตดูตรงนี้ถ่ายรูปพ่อเอ็มทำไปให้เพื่อนๆมาถ่ายรูปด้วยเห็นไหมพ่อเอ็มรวยไหม นี่เมื่อวาน เอฟ ซี เขาบอกว่าพ่อเอ็มเนี่ยให้ตังค์ออมเล็ตพันหนึ่งเข้าเซเว่นเนี่ย ไปซื้อทำน้ำเขาบอกว่าให้เรียกว่าป๋าเอ็มนะครับพ่อเอ็มบอกว่าไม่ต้องเรียกว่าป๋าเอ็มนะให้เรียกว่าป๋ายุทธ <laughs> นี่สวยไหมดูมีหุ่นอะไรนี่เต็มเลย ไปเราไปเข้าบ้านเราดีกว่าเราพาเพื่อนๆไปดูในบ้านดีกว่าไปเอาเลยตื่นเต้นไหมเนี่ย
กูเต้น
บ้านหลังใหม่เราเนี่ยใหญ่ไหม วิ่งเล่นได้เลยนะเห็นไหม
ไก่
มีไก่ด้วยเห็นไหม นี่ดูสวนดอกไม้เห็นไหม ตรงนั้นพ่อเอ็มทำน้ำตกไว้ให้ด้วยนะไปดูน้ำตกไหมล่ะ นี่ พ่อเอ็มพาไปดูระเบียงชั้นสองก่อนดีกว่าปะ อ่าตอนนี้จะพาไปดูชั้นสองของบ้านนะครับพ่อเอ็มแต่งเป็นสวนไว้ข้างบนไว้ให้นั่งเล่นตอนกลางคืนนะครับนี่ตรงนี้เป็นโซนน้ำตกนะ รวยเกิน อ่าไปครับ อ่าเดินไปเดินขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไปข้างบนก่อน
พ่อเอ๊ะทำไมมันมีคนด้วย
อะไรนะ
ทำไมมันมีคนด้วย
ทำไมมีคนด้วยเหรออ๋อสงสัยเจ้าของเก่าเขายังไม่ย้ายออกไม่ไรเดินขึ้นไป ไม่ต้องห่วงเนี่ยบ้านของเราเอง ออมเล็ตเชื่อไหมเนี่ยเชื่อดิเดี๋ยวจะได้เลี้ยงหมาเยอะๆไงพอเรามีที่ให้หมาวิ่งเล่นก็สบายแล้วดูดิสวยจะตาย
พ่อเอ็มรับรับซันก่อน
ฮะ
พ่อเอ็มรับรับซันก่อน
อ๋อทำลับๆซ่อนๆเหรอไม่เป็นไรขึ้นไปดูดิ นี่ตรงนี้ก็ห้องนอนของเราเนี่ยห้องแคสเกมก็มี รวยเกิน <laughs> นี่เนี่ย ข้างบนเนี่ยพ่อเอ็มก็ทำเป็นดาดฟ้าไว้ให้แบบว่า มานั่งเล่นตอนดึกเนี่ยเนี่ยต่อลำโพงไว้ให้ด้วยเห็นไหม เป็นไงบรรยากาศดีไหม
พ่อเอ็มปีนขึ้นไปได้ไง
ฮะพ่อเอ็มปีนขึ้นไปเองจ้างช่างมาดิช่างเยอะแยะ นี่ ออมเล็ตกำลังชื่นชมกับบ้านของเราอยู่นะครับนี่ สวยไหมสวยไหม ดูตรงนี้ลงเราลงทางนี้ก็ได้นะเนี่ยเนี่ยลง
แล้วนี่บ้านใคร
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเพื่อนบ้านเราเพื่อนบ้านเราเพื่อนบ้านเราไม่ต้องไปสนใจเขาไปเดี๋ยวเรามาดูตรงน้ำตกดูดูดิ เห็นไหม เราเราเลี้ยงปอมกี่ตัวนะ เอาเอา
ไอ้หนึ่งร้อยตัว
เอาหนึ่งร้อยตัวเลยเหรอตอนแรกบอกยี่สิบคราวนี้ไม่เอาร้อยตัวเพราะมันใหญ่
อ่าสามสิบก็ได้
เอาสามสิบนะ
สี่สิบห้าห้าสิบ
ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบตัว ออมเล็ตจะเลี้ยงหมาปอมกี่ตัว
ห้าสิบ
ห้าสิบตัวเลยเหรอ ตอนแรกบอกยี่สิบตัวพอเข้ามาแล้วบ้านเราใหญ่ใช่ไหมเลยเอาเพิ่มใช่ไหมไปเราไปดูน้ำตกก่อนนะเผื่อจะเลี้ยงปลาได้ด้วย เห็นไหมบ้านใหม่ออมเล็ตรวยเกิน นี่ตรงนี้มีน้ำตกด้วยเห็นไหมข้างล่างอ่ะเห็นไหม นี่มีคนด้วยอ่ะออมเล็ตข้างล่างมีคนด้วยอ่ะ
เออ
ใครมาบ้านเราอ่ะลงไปดูดิ ใครมายุ่งกับบ้านเราเนี่ย เฮ้ย ลงไปดูสิ โอ้โหนี่เรามีบ้านใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงหมาให้หมาวิ่งเล่นส่วนขี้หมาก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวจ้างคนงานมามาช่วยเก็บขยะนะครับผม ออมเล็ตรวยเกิน ถ้าดึกๆนอนไม่หลับก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้นะนี่ นี่นี่นี่คือน้ำตกของของบ้านออมเล็ตนะครับนี่ เลี้ยงปลาได้ด้วยนะ
โอ้ไปเห็นลูกออส
โอ้เห็นไหม นี่เฮ้ยเฮ้ยใครมาบ้านเราเต็มเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นน้องไอรินนี่เฮ้ย เอาเอา เอา สวัสดีค่ะโบตัน โอ้
ว่าแต่เห็นมาแล้วเห็น
เอาน้องเฌอเบ็ท โอ้โหมาบ้านเฮ้ยนี่นี่บ้านออมเล็ตหรือเปล่ารู้เปล่าบ้านออมเล็ตนะเนี่ย เชื่อไหม เนี่ยบ้านออมเล็ตเนี่ยโอ้โห ออมเล็ตก็จะเลี้ยงหมานะครับเราเลยจะเลี้ยงหมาปลอมร้อยตัวเลยนะโอเคไหม เอ๊ะบ้านออมเล็ตใหญ่สวยๆมากๆเลยนะครับโอเคอันนี้ก็พาทัวร์ชมบ้านออมเล็ตนะครับนี่ครับโอเคนะครับผม
แล้วอันนี้บ้านเราจริงๆหรือมาเนี่ย
บ้านเราจริงๆ เดี๋ยวเพิ่มไปคุยกับเจ้าของบ้านเขาก่อนนะออมเล็ตรออยู่นี่นะอ่ะ bye bye เพื่อนๆเลยกัน bye bye นี่คือบ้านออมเล็ตนะครับใหญ่มากโอ้โห โอ้เดี๋ยวพ่อเอ็มไปคุยกับเจ้าของบ้านเขาแป๊บนึงนะให้เขาย้ายออกก่อนนะ
ตา
เดี๋ยวเข้าไปไล่เจ้าของก่อนเข้าไปไล่เจ้าของก่อน นี่อ้าวหุ้ยคนเต็มเลยอ่ะ คนเต็มเลย เอา เอาแม่อุ๊สวัสดีครับ เอาเหรอไม่ใช่ร้านอาหารเหรอ เออสงสัยสงสัยเขาเข้ามาผิดหลังแน่เลย
ทำไงดีอ่ะ
อ๋อเหรออันนี้ไม่ใช่บ้านออมเล็ตใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้เป็นร้านอาหารเหรอ
ใช่
คาเฟ่เหรอ
ใช่
บ้านออมเล็ตบอกว่าหลังใหญ่ๆเลี้ยงหมาไม่ใช่หลังนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ซื้อยัง
ยัง
ยังไม่ซื้ออ๋อ ออมเล็ตไม่ใช่บ้านออมเล็ตนะ มาผิดที่ขอโทษด้วย